วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น mod Wither Storm เป็น mod ที่บอสตัวโคตรใหญ่และโคตรโหด จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันได้เลย โง่ ช่องน้องกรเดินทางมาจนถึง 5,000 sub แล้ววู้ฮู้ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมน้องกรโอ้โหฉลอง 5,000 sub ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็เข้าสู่ช่วง mod pack ตามเคยนะวันนี้เราจะมาแจก mod ที่น่าสนใจน่าเล่นนะ แต่ว่าอาจจะต้องทำให้คอมของคุณนั้นค่อนข้างที่จะดีก่อนนะ เนื่องจากมันเป็น mod ที่กิน CPU ค่อนข้างเยอะเลย กูขอผ่อนเสียงกูแป๊บหนึ่ง กิน CPU ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ มันอาจจะทำให้คอมกากๆบางเครื่องเช่นของกูพังก็เป็นได้นะ มันคือ mod กูก็ลืมชื่อเหมือนกัน เป็น mod ของไอ้สามหัวแต่ว่าตัวโคตรใหญ่นะเป็น mod ตัวนั่นแหละ กูไม่รู้มันจะเรียกตัวอะไรแล้วกัน เป็นว่าตัวไอ้ skeleton สามหัวกลายพันธุ์กูเรียกชื่อยาวเหลือเกิน โอเค ส่วนตัว mod นะฮะก็จะมีทางด้านของ พวกหมู่บ้านที่อัปเกรดเป็นพวกปราสาทแล้วก็มีเกาะลอยฟ้าด้วย ทุกคนจะเห็น mod นี้ก็จะมีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมแต่ก็ไม่เยอะมากหรอก โดยส่วนตัวแล้วมันจะเป็น mod ของบอสนะ แล้วก็พวกสัตว์กลายพันธุ์ติดเชื้อนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเอา mod อื่นมาลงเสริมได้ เช่น เอา mod ปืนมาไล่ยิงก็ได้นะ แล้วก็พวกอาวุธ ที่ mod มันเตรียมมาให้ แล้วก็ระเบิดก่อนหน้านี้ อันนี้คือระเบิดพลุที่ผมใช้เปิดคลิปไปนั่นเอง เฮ้ยแพะภูเขา มันไม่ใช่แพะภูเขา มันคือแพะเกาะลอยฟ้า อ่ะเราไอ้นี่คือประทัดที่ผมยิงขึ้นไปตอนเปิดคลิปนะ ส่วนตอนนี้คือระเบิด นี่คือระเบิดอะไรวะ ลองดิ3 2 1บักคูมระเบิดดิ ชาร์จนานจังวะ ชาร์จนานแบบนี้กินพื้นที่เยอะไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าปล่อยแฮกเกอร์ดิ ตูม ว้าว เฮ้ยทำไมมีมอนเยอะจังวะในนี้เนี่ย แล้วก็ระเบิดอีกอันหนึ่งก็คือ อะไรวะ มีระเบิดคือระเบิดอะไรวะเนี่ย ไหนลอง ระเบิดดิ 3 2 1ระเบิดไหม มันชาร์จนานจังวะ น่าจะเป็นระเบิดอันใหญ่ อันใหญ่แค่ไหนไหนดูดิ อาจจะระเบิดแค่บล็อกเดียวนะ ชาร์จนานๆนะระเบิด fail ไง โอ้ยแต่ชาร์จแบบนี้น่าจะกินทั้งโลก โอ้ยภาพเริ่มมัว ภาพเริ่มมัว เริ่มกระตุก โอ้ยนี่มันรังสี รังสี โอ้ยดูดิ รู้สึกเหมือนภาพตอนนี้เริ่มกระตุกแล้วมันก็จะระเบิดชาร์จนานเกินไปแล้ว โอ้ยรังฉี โอ้ยทุกอย่างเป็นภาพเบลอ เป็นภาพสามมิติ โอ้ยกูบิ้วเยอะขนาดนี้ระเบิดเถอะไอ้ซิด แม่งใช้เวลานานมากกว่าจะวิ่งหนีได้ ตืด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 ระเบิด ยังไม่ระเบิด โอเค กูไม่พูดแล้ว ไม่บิ้วแล้วเหี้ย มันต้องเป็นระเบิดที่รุนแรงมากแน่นอน จะระเบิดแล้วครับ 3 2 1ติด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  วิ่งโอ้โห จอขาวเลยเชี่ย โหยมีวิ่งด้วยมีเสียงวิ่งเข้าหู ค้างด้วยไม่ได้เกมกูเนี่ย โอ้ยแสบตา แสบตา ใครมาดูมอเตอร์คืนหาว่าเนี่ยโอ้โห ชี้อ่ะ วงยังกว้างอะครับ ไม่ใช้ได้ใช้ได้ แสบตาชิบหายเลย โอ้เราเปิดทีเห็นแร่พิเศษแล้วก็ถ้ำเลยเนี่ย เห็นพวกคิดตรงคิดเต้าด้วย อุ้ยถือว่าเป็นระเบิดที่แรง เท่เอาไปใช้สู้กับบอส แล้วก็พวกมอนต่างๆนะฮะแล้วก็ดาบตัวนี้ผมแนะนำเลยเป็นดาบที่พอตีปุ๊บมันจะมี พวก หนามแทรกขึ้นมานะลองดู หนึ่งสอง เห็นปะไม่รู้เป็นหนามหรืออะไรเป็นเหนียวหรือเปล่าดูดิมีเสียงด้วย ส่วนดาบนี่ไม่รู้เหมือนกันมีไว้ทำอะไรไหนลองดิ นี่ตีเบามากเลย อุ้ย อะไรวะ เมื่อกี้ผมขี้ขวา อุ้ย ดาบกระเด้ง เอาตายกระจอก ชาร์จแล้วตี นี่ <laughs> ดาบตีแล้วกระเด้งเหรอ ชาร์จแล้วตี ชาร์จแล้วอ๋อชาร์จโอ้ยนี่ไงมันมีชาร์จจนเปลี่ยนสี แล้วก็ตีเหรออุ้ยเข้าใจแล้วหาเหยื่อหาเหยื่อ ชาร์จจนดาบเปลี่ยนสีจากนั้นก็ตี ไหนดูดิฟิว โอ้โห ไม่เห็นจะที่เท่าไหร่เลยแล้วก็พวก monster นะครับ monster ติดเชื้อนั่นเองเป็นพวก ไก่หมูหมากาไก่ที่ติดรังฉีนะรังสีชอช้างกูเป็นอะไรเนี่ยเป็นพวกสัตว์ที่ติดรังสีอ่ะเช่นผึ้งเนี่ยผึ้งติดรังสีถ้าเจ้าผึ้งไปต่อยตัวอื่นนะเนี่ยต่อยซอมบี้ซอมบี้ก็มีโอกาสที่จะติดรังสีนะโอ้ยรังสีชอช้างรังสี รังสีอะไร แล้วรอซอมบี้ดูซอมบี้จะติด อ้ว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  นี่ดูแมวแมวก็จะกลายเป็นแมวเป้าเฮ้ยเนี่ยซอมบี้ติดเชื้อดูโคตรเท่พอซอมบี้ติดเชื้อซอมบี้ก็จะไปตีไก่ ทุกอย่างก็จะพอไก่กลายเป็นก็จะติดเชื้อโรคก็จะกลายเป็น โรคระบาดโรคราคาถูก อะไรกูวะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่าไหนลองดิ เป็นบอสหรือว่ามันต้องเสกไอ ตัวนั้นออกมาแล้วก็ใช้ command block วะเท่าที่จำได้นะ หรือว่าเราเสกได้เลยโดยใช้ไข่ไหนลองดูดิ โอ้ยนี่ไง ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ซอมบี้เหรอ ซอมบี้กลายพันธุ์ซอมบี้ร้าย ดูดิโอ้ยกลายพันธุ์มาก ตีไม่ได้ ตีไม่ได้ไหนลองชาร์จ ดาบชาร์จดาบ ไม่เจ็บไม่คัน มันคือตัวอะไรกันวะนี่คืออะไร โอเคทุกคนหลังจากที่เราทำการลองดูมอสนู่นลองดูพวกลูกกระจอกมันนู่นนั่นนี่แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไปดูบอสมันเลยแล้วกันนะโดยตัวบอสมันนะฮะเราไม่สามารถเสกเองได้นะเพราะว่ากูทำไม่เป็นแต่เราสามารถไปยังที่เสกมันได้นะครับผมถ้าเล่นเอาชีวิตรอดก็หานานหน่อยแหละแต่ว่าถ้าเล่นแบบ มีสูตรนะฮะเล่นแบบเปิดใช้สูตรได้เนี่ยก็แค่ทำแบบนี้นะครับผมให้กดทับ TP เว้นวรรคแล้วก็ใส่0แล้วก็ แป๊บหนึ่ง ทับ TP ใส่เว้นวรรค0แล้วก็ จะมีทางด้านของตัว เป็นเหมือนตัวลูกงูอ่ะมันชื่อตัวหาอะไรวะอยู่ตรงไหนวะลูกงูเนี่ย หายากจังเลย มันก็จะเป็น แป๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนทับแล้วก็เลข0แล้วมันจะมีเหมือนสัญลักษณ์ลูกงูมั้ง มัน <laughs> กูก็ไม่รู้สัญลักษณ์อะไรนะมันอยู่ตรงไหนของคีย์บอร์ดกูยังไม่รู้เลยนะไม่ก็ไปหาก๊อปมาก็ได้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นแนวหรือผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ก๊อปด้านล่างแล้วกันเนาะง่ายดีเนี่ยก็กดทับขึ้นมา แล้วก็ตามนี้เลยนะครับผมจากนั้นให้ enter ปิ้งมันก็จะวาร์ปเรามาสู่ที่เสกนั่นเองก็จะเป็นห้องเก่าๆเก็บของที่ไหนก็บอกฮู้นะมีสมุดโน้ตบันทึกไว้ ไหนลองอ่านดิ อ่านอ้าวไม่มีเขียนอะไรไว้แล้วจะปิดไว้ทำไม มีปุ่มกดที่สามารถเปิดไอ้นี่ได้ นี่มันไม่ใช่ปุ่มกด โอ้ยเอื้อม ที่นี่มันคือไอ้นี่โอเคเราอย่าพูดเยอะเราไปเสก เพื่อทำให้คอมเราระเบิดเลยดีกว่าเกาะลอยฟ้ามันมียังมาแถวนี้เนี่ยโอเคเนี่ยมันก็จะเป็นที่แบบนี้นะครับในการเสกนั่นเองเราก็ ทำการ ขุดเลยไม่ต้องขุดไกลขุดตรงนี้แหละไม่ต้องขุดเลยแต่เดี๋ยวผมเผลอตีมันแตกแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนเป็น game mode ก่อน game mode survival survival อ่าฮะ ขุดเลย ขุดแล้วก็วางเลยนะครับวางเสร็จเราต้องเฝ้าแหลนนะฉะนั้นผมจะใช้ สูตรก่อนแป๊บหนึ่ง game mode ไม่ต้องงงนะทำไมผมถึงทำแบบนี้ผมกลัวเป็นอมตะแล้วมันไม่สามารถเสกได้ ลองเป็นsurvival ปุ๊บเสกปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนเป็นอมตะเลยเดี๋ยวกูตุย มารอดูนะครับมันก็จะค่อยๆดูดค่อยๆดูด CPU กูนี่แหละ CPU ค่อยๆเริ่มระเบิดทีละนิดทีละนิดแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้มันก็จะเริ่มขยายใหญ่ขึ้น นะ ก็จะเห็นได้ว่ามันทำการหนีบเอาทางด้านของกล่องไอ้บล็อกอันนี้ไปด้วยนะกูก็ลืมชื่อมันแล้วโอ๊ยโอ๊ย CPU ประมวลผลไม่ทันขอตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ไปตั้งค่าสาวทำแปะอะไรล่ะ เอารถมาแล้วกัน ลดมาให้มันไหลลื่นหน่อย นี่ประมาณนี้พอ เดี๋ยวมันแดก CPU กูระเบิดก่อนลงคลิป ไหนลองดูดิ ใส่เลือดค่อนข้างเริ่มเต็มทีละนิด มันก็จะมีประมาณ3เฟสมั้ง ถ้าจำไม่ผิดก็มีแบบร่างอันนี้เริ่มต้นแล้วก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นโดยการดูดนู่นนั่นนี่เข้ามา แล้วเราก็ต้องฆ่ามันนั่นเองนะฮะ มันก็จะมี dungeon ของพวกบอสด้วยนะ ที่จริงอ่ะมันจะลงไว้แต่ผมขี้เกียจหา จะมาแค่รีวิวเจ้าตัวบอสนี้ก็ใครที่อยากเล่นผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ พอมันนี้ปุ๊บมันก็จะเริ่มดูดนะฮะ ดูดไม่พอมันก็เริ่มฆ่านู่นฆ่านี่ไปด้วย เห็นว่า ทำไมหน้ามันเป็นแปลกๆวะ ดูหน้าดิ เฮ้ยหน้ามันหายไป มึงไม่มีหน้า อ๋อหน้าอยู่ข้างล่าง <laughs> มันยิงปลาอยู่ข้างล่าง มันยิงอะไรอยู่ข้างล่างนี่ ไม่รู้ดิ แล้วมันก็เริ่มดูดเอาทรัพยากรทั้งหมดมา ดูดเข้าไป ดูดกลืน ดูดกลืนไปไหนไปยิงปลาทำไมเหรอเฮ้ย ดูดดิ รีบดูดรีบโต
5 hours later.
เอาตรงๆนะทุกคน เอาตรงๆนะทุกคน ตอนนี้กูรอมาจนลากโลกแล้ว เมื่อไหร่มันจะตัวใหญ่เนี่ยไอเวท โคตรเสียเวลาชีวิตกูเลย เอ้ยเวทเอ้ยตายยากฆ่าแม่งเลย ฆ่าเลย เออตาย เอา เดี๋ยว กูตีตายปุ๊บแปลงร่างเลย โอ้ย แล้วไม่บอกตั้งแต่แรก กูก็ไปหาไอ้นี่ตั้งนาน นี่ร่างใหญ่ที่แท้จริง ร่างยิงที่แท้ใหญ่ ตีหัวแม่งเลยมันไส้ ดูเหมือนว่าการที่จะฆ่าเจ้านี่นะครับ เราจะต้องใช้ TNT ม่วงตัวนี้นั่นเอง เพื่อให้มันดูดซับระเบิดเข้าไปแล้วก็ไประเบิดที่ปากของมัน พอฆ่าปุ๊บแม่งตัวใหญ่เลย ไอเวนเอ้ย กูก็รอตั้งนานนึกว่าจะดูดซับจนจะแข็งแกร่ง ว่าที่ไหนได้ แม่งรอจนลากรอจนลากงอกแล้วเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับ mod นี้ก็ไปดูกันเองแล้วกันว่ามันจะใหญ่ได้สักแค่ไหนสำหรับผมขี้เกียจรอแล้ว ก็ mod นี้ถ้าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันจะไม่สอนวิธีลงแล้วกันเพราะว่าพวกมึงก็น่าจะรู้วิธีลงกันแล้วแหละเพราะว่ากูสอนทุกคลิปเลย คลิปนี้ก็ไปหาลงเอานะ มันก็จะมีทั้งใน TL หรือว่าจะลงจากภายนอกก็ได้ หรือว่าจะไปทำเป็น add-on ถ้าใครเก่งนะ แต่กูทำไม่เป็น add-on อ่ะและใครนะที่มาให้กูลง mod เจนนี่กูบอกเลยกูไม่ทำนะ ช่องนี้เด็กกูดูเยอะเดี๋ยวกูช่องบินเหี้ยโอเคสวัสดีทุกคนขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสำหรับ Winter Storm นะ ก็ไว้เพียงเท่านี้กัน บ๊ายบายกูงง